ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมนะผม FC24mobile นะ วันนี้นะผมจะมาเพื่อนๆนะผมมาเสริมทีมนะผมด้วยเงิน700 ล้าน นะครับทีมของผมเนี่ยก็จะมีขายตัวนะผมขายตัวไปบางส่วนนะผมแล้วก็เสริมมาแล้วอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ตัว LB เนี่ยเสริมมาทางด้านของแทนซัมบอตต้าเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเสริมเป็นตัวอะไรบ้างนะผม เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมเสริมทีมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับก็หลังจากที่เราใช้จ่ายไปที่เรียบร้อยนะ700 ล้านนะผมก็ได้ตัวประมาณนี้เลยนะผมก็จะมีทางด้านของ คอมพานู โอโจ คานีนะผมโลดี้ ซานดีนะผมแล้วก็โซวิกนะผมประมาณนี้เลยนะผม ก็รับมาเลยนะ นักเตะทั้งหมด6ตัว นะครับที่เราจะเอาไปเสริม ในวันนี้นะจ๊ะ รับมาแล้วเรียบร้อย คราวนี้ เราจับใส่ดีครับรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะเราจับใส่อยู่แล้วนะครับ แฮร์รี่เคนใส่เข้าไป นะครับ โรดี้ใส่เข้าไปนะฮะแทนทางด้านของมาเชลาโน่ นะครับผม แล้วก็ ทางด้านของตัว CM ตัวนี้ก็เอามิลินโควิกซาวิกใส่เข้าไป นะครับเฮ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างว่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างว่ะ ตีดานโอ้ยตัวแจกไม่ไหวว่ะตัวแจกไม่ไหวเอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับผม เอาตัวนี้ใส่เข้าไป นะ CB นะ เอาโอโจ้ใส่เข้าไป นะครับหูยปลดล็อกเลยว่ะปลดล็อกเลยว่ะ แล้วก็ สุดท้ายเอาคอมพานีใส่เข้าไป นะครับ ก็จะได้ทีมประมาณนี้ นะฮะแต่ว่ายังไม่จบเท่านี้ เรามีมาเชอีก7ตัว เราตีเพิ่มแรงไปเลยครับผมสำหรับแฮร์รี่เคนเนี่ยผมจะให้เป็นเม็ดน้ำเงินไปก่อน นะครับ ตีไปเลยนะจ๊ะ ตีไป เป็นน้ำเงิน นี่ เม็ดเทามันน้อยเม็ดเทามันเทได้น้อยนะผมเม็ดน้ำเงินไปเลยนะโรดี้ นะครับ เม็ดน้ำเงินเหมือนกัน นะตรงนี้ เฮ้ยเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ เริ่มดูน่ากลัวนะ ตอนนี้มาแล้วไงโรดี้97นะครับเม็ดน้ำเงิน อนาคตเนี่ยผมบอกก่อนเลยไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยสามารถอัพเป็นเม็ดแดงแล้วใช้ได้ยันตัว over 99เลยนะครับผม นะ แล้วก็ทางด้านของไอ้ตัวโอโจ้นะครับผมอัพเม็ดไป นะมัดเชเรามีเยอะอยู่แล้ว นะครับ เพิ่มแรงไปอีกนะฮะเป็นเม็ดน้ำเงินไปเลย นะ เฮ้ย เอาเรื่อง ก็จะเหลือมาเช1ตัวคราวนี้เนี่ย over เนี่ยเพิ่มขึ้นมา97มูลค่าทีมตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 1,323.5 ล้าน นะผม เฮ้ย เอาเรื่องนะ ถามว่าอัพ skill อะไรแฮร์รี่เคนเรามาอัพ skill กันเลยนะครับผมจะอัพเป็นทางด้านของความคล่องแคล่ว นะสำหรับแฮร์รี่เคนเพิ่มไป แล้วก็มาทางด้านของซินดีซีดาน ตัวนี้เนี่ย จะอัพเป็นจ่ายก็ได้จ่ายก็ดี นะครับจ่ายก็ดี ยิง ก็ดี นะครับ ยิงก็จะคมขึ้นนะผมก็จะได้พลังยิงมาส่งลูกไกล นะครับคุมตำแหน่งว่องไวมานะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าไหนคุ้ม นะต้องใจเย็นนะผม เลี้ยงลูกว่องไว การจ่ายดีกว่าผมว่าไปทางการจ่ายเนี่ยน่าจะดูดี ของซินาดีซีดานถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวค่อยรีใหม่ก็ได้นะผมใช้แค่100 FC เอง ไปผมอัพเป็นทางด้านของการจ่ายนะครับ เพราะว่าเรามีหน้าเป้า2ตัวที่จบสกอร์ได้อยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็มาทางด้านของมิลินโควิกซาวิก นะฮะ ตัวนี้มาดูค่าพลังก่อนค่าพลังเนี่ยจ่ายดีอยู่แล้วนะผมจ่ายดีอยู่แล้วเราอาจจะอัพเป็นทางด้านของร่างกายก็ได้ นะ แต่ว่า ตัวผมเอง ชอบการจ่ายนะครับ ตัวผมเองชอบการจ่ายบูตการจ่ายเข้าไป อีกนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ มาด้านทางด้านของโรดี้ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้ เน้นเกมรับครับผม เน้นเกมรับ ผมให้เป็นทางด้านของโร่นะผมการตั้งรับตรงนี้อัพไป ที่เหลือนะผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคอมพานีหรือว่าไอโอโจเนี่ย นะ ผมจะให้เป็นทางด้านของเกมรับทั้งหมดเลยนะกองหลัง นะครับ ไปตรงนี้ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะผมทั้งหมดทั้งมวลในการเสริมทีมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมเนว่ามันจะเห็นผลมากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยนะครับผมก็เพิ่มเติมนะผมได้เพิ่มทางด้านของดอนนาลูมาเข้ามานะครับแทนนาซาเพราะว่าผมเสียนาซาไปประมาณ50กว่า M แล้วผม 50-60M แล้วก็เพิ่มงบมาอีก 20M แล้วผมเพื่อซื้อดอน นะครับเม็ดน้ำเงินมา ก็ได้โอเวอร์98นะผมแล้วก็ได้มาเชมา2ตัวผมก็เลยอัพทางด้านของโรดี้ นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูเกมนะผมในเมเนว่ามันจะสุดขนาดไหนนะผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่เล่นแล้วนะครับผมเอาละฮะก็ตัดเข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
Well, thanks, Derek.
มา
The best coach I played under would always tell us before kick-off,
อุ๊ยมาถึงกระตุก เลยนะครับผมเดี๋ยว เรามาดูทีม ที่เราเสริมเข้ามานะ
earn the right to play.
ครับผมเป็น
If you can win your individual battle, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
โอเวอร์ 98 ว่ามันจะเล่นเมเนได้ ไหม นะครับผม
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
ก็เสริม มาค่อนข้างเยอะเลยประมาณ700กว่าล้านนะครับผม
And the play, the pass nearly worked out, but not quite.
730 ล้าน นะฮะ
Well, still an issue here. Cleared away by Blanc.
ก็ได้โอเวอร์มา 98 ตอนนี้ก็ รอดูเกมส่วนเทคนิคเมเนนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้านะใครที่รอดูนะครับ ผม
And on to Lucio.
เดี๋ยวผมจะให้เป็นทางด้านของคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ดูการเล่นไปก่อนนะผมว่าเสริมทีมมาเป็นยังไงนะครับ700
Theo Hernandez.
ล้าน เอ้าแล้วเฮอร์นันเดสเรา ทำอะไร วะนะ
Throw in here for Liverpool.
ปิมปงโยนนะฮะ
Valverde.
ปิมปงนี่ก็ยังเป็นลูกรักผมเหมือนเดิมนะผมคิดว่าตัวมันโหดอ่ะ
Jeremy Frimpong.
แล้วโยนไปจังหวะนี้โอ้
And a good take under duress there.
ยนอยเออร์เขารับได้นะฮะ โยนมาให้อ้าวติดนะครับผม ตอนนี้มิลินโควิกซาวิก จ่ายมาให้โรนัลโดซัดไกลโอ้โหนึกว่าเข้าตะ
Well, a long-distance effort, and a highly respectable one, Stuart.
ข่ายไปแล้วนะฮะ นึกว่าเข้าตะข่ายไป
Well, he surprised everybody, including me.
แล้วนะ
It's a decent effort, you have to say.
Ruud Gullit. Blanc.
ตอนนี้ วนอยู่บรองยังวนอยู่
Lucio. Ballack.
บัลลัก
Theo Hernandez.
เตโอส่ง ให้ซีดานแล้วซีดานคลึง
Now Zidane.
บอลอยู่นั่นแหละ
Well, that's how to put in a clean tackle.
โรดี้บอกไม่สนใจแล้วโรดี้แย่งมาได้แล้วโอ้โหจ่าย แม่เคนบอก
Walker.
โหจ่ายอย่างนี้ใครจะไปรับได้นะฮะ ยังวนๆคลึงบอลอยู่นะผม
Yaya Toure.
สำหรับวอลเกอร์ มาที่รุดกุลิกเล่นกับบัลลักแล้วบัลลักเข้า
Ballack.
มาแล้วซัด
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
ไกลโอ้โห นึกว่าหายไปแล้วนะฮะจังหวะนี้
Stuart, he wasn't a million miles away.
No, he wasn't, because he generates so much power from that sort of distance.
ตั้ง กันต่อนะผมฟิมปงให้วาเวเด้
His technique is brilliant.
โอ้โหหมดเวลาก่อน
The managers will now deliver their half-time team talks.
นะผมหมดเวลาครึ่งแรก ปรับแผนก่อนนิดนึงนะครับผมขออนุญาต
The end of 45 minutes in this game.
ปรับแผนก่อนนิดนึง
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
ตั้งกันต่อ ที่ ปารีสแซง แชงแมงนะฮะ ตอนนี้วอลเกอร์ เล่นกับยายาตูเล่แล้วซีดานโอ้โหโดนแย่งอีกแล้ว ฮะมัวแต่ขึ้นบอล
Well, that's how to keep the opposition at bay.
แฮร์รี่เคนพลิกมาโอ้โหไปแล้วตอนนี้แฮร์รี่เคนโอ้ยแฮร์รี่เคนไหวไหมโอ้โหไม่ไหวว่ะเจอลูซิโอ
Walker.
ดักบอลไว้ได้ อันนี้กุลิตส่งให้ซีดานยังไงคึงบอลอีกเปล่า ส่งให้บัลลักวนอยู่ยังวนอยู่แล้วติดกันเองอ๋อนี่ไม่มีอะไรนะ
Zidane on the ball.
ซีดานจ่ายมาที่ลุดกุลิตคลึงบอลโอ้เรียบร้อยแล้วผม เมลินไปแล้วเมลินให้ทางด้านของแฮร์รี่เคนให้มิลิน
Milinkovic-Savic.
มิลินให้มาด้านซ้าย ซี
Zidane on the ball.
ดาน ส่งต่อให้ทางด้านของแฮร์รี่เคนโยนมาตรงนี้
Well, a decent position for Liverpool to be in.
แล้ว บอลตกมาที่
Michael Ballack had work to do defensively.
มิลินโควิกซาวิกยังไงต่อแม่แต่บอลยังได้ทางฝั่งของลิเวอร์พู
Plenty of support here.
ลเข้ามามิลินโควิกซาวิก
Kane. Now with Valverde.
วาเวเด้เข้ามาทางโรนัลโดพลิกมาแล้วยิงเรียบร้อยนะฮะ นำไปแล้วนะผม 1-0นะครับ
Just when we wondered if this might finish 0-0.
มาแล้วไง
It is.
มาแล้วเขาเรียกว่าเสริมทีมแบบมีระดับ
Front.
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
นะฮะ ต่อบอล แบบ
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
ลิเวอร์พูลเขาต่อกัน แต่จริงต่อบอลแบบบา ซ่า
That's a great goal.
แต่ว่าผมชื่นชอบลิเวอร์พูลไงผมก็เลยบอกว่าลิเวอร์พูล <laughs> นี่ ตอน นี้นำไป
The ball moving again.
1-0 นะครับผม สำหรับลิเวอร์พูล
What sort of response will we see from them now?
ตั้งบอลกันต่อที่บัลลักส่งให้กุลิต
Well, we're inside the final 15 minutes.
ดึงบอลไปจังหวะนี้อุ้ยโดนแย่มาที่คอมมา นีส่งให้โรนัล
Good tackle. Oh, big chance.
โดยังไงโรนัลโดโอ้ไม่ไหวกับโรลองบองนะฮะเอ้ยบอง <laughs> แล้วยังไงบี้ครับซีดานบี้อยู่แม่ไม่ได้นะ
Yaya Toure. And on to Lucio.
เวลาก็ ใกล้จะหมดไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม
Zinedine Zidane. Ronaldo.
โรนัลโดให้ไป ที่บัลลักยังไง
On the ball, Ballack.
บัลลักพลิกมาด้านซ้าย ตูเล่ไหลมาที่กุลิ
Now with Toure. Time is against PSG, but they still have the ability to hit back.
ตโดนบีบหรือเปล่า ยังได้บอลอยู่เฮอร์นันเดสเข้าในมาซีดานแล้วซัดไกล
Zidane. And the referee blows for full time.
โอ้โห จบไปที่ เรียบร้อยนะผมยายาตู
This goes down as a Liverpool victory.
เล่ซัดอะไรก็ไม่รู้
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะ ครับสำหรับ
Competitive game with chances at both ends.
การเสริมทีม มา
But just about ended.
นะผมบอกเลยว่า over 98 เนี่ยได้เปรียบทางด้านของเมเนมาก
Deserve the result in the end.
นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะ แนะนำเรื่องเทคนิคแล้วกันทางด้านของ 4-1-2-1-2 Narrow นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นเมเนของผมในวันนี้นะต้องบอกก่อนเลยนะ over 98 เนี่ย ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมสำหรับเมเนเจอร์ในตอนนี้นะครับเพราะว่า top เนี่ยเขาจะเป็น 99 ถึง 100 ใช่ไหมแต่ว่าเรา 98 เนี่ยคือแบบเราเล่นได้ยันแบบ top 300 เลยนะเพราะว่าผมเอาไปเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการเสริมทีม 700M นะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะผมรอติดตามกันเอาไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ